สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจสมุนท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 คู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือสายนครนายกหนุ่มสารยา ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือพิกัด 113 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยเกียรตินครชนพิกัด 136 ปอนด์ต่อ 137 ปอนด์ครับและคู่ที่3นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99พิกัด 116 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลุงรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงพิกัด 158 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับยกขาบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับหรือว่าจิตสารยาหรือว่าสกสุงายิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือนะครับหรือว่าขาวผ่องเล็กลูกพ่อพญาเสือนะครับพิกัด113 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสายนครนี้เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมนะครับวัย 15 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตสารยานะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับนครปฐมนะครับมีคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีนายกหนุ่มนะครับณัฐวัฒน์ปิยพานิชนะครับนายกเทศมนตรีสารยานะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือสูงยาวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบูดุดันนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนจอมทัพปอพงพัฒน์ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนนะครับที่นครราชสีมานะครับในศึกวันทรงชัยสัญจรที่นครราชสีมานะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีวัย 28 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกพ่อพญาเสือนะครับมีพลตรีนะครับยุทธนาจันทมาศนะครับกับจ่าสิบเอกนิยมศรีสุขนะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับปัจจุบันก็รับราชการเป็นนายสิบอยู่นะครับทางด้านขาวผ่องนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงดักเตะดักแทงครับวงในปั้มตีรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีกระดูกมวยดีนะครับอายุอานามนี่เกือบจะแตะเลข30แล้วนะครับก็ถือว่าชกมวยมานานนะครับแต่ว่าวันนี้สรีระส่วนสูงอาจจะดูเป็นรองรุ่นน้องอย่างสายนครนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูมาก่อนนะครับดูว่าชกมวยมาก่อนครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้คะแนนคมสันนุปานบุรีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเมืองอุบลนะครับสมีชัยที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะครับหลังจากนั้นก็หายไปนะครับไปร่วมทำการแข่งขัน กีฬาแห่งชาตินะครับให้เป็นตัวแทนให้กับต้นสังกัดนะครับในการชกมวยไทยสมัครเล่นนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาสู่ มวยไทยในรูปแบบ 5 ยกอีกฝ่ายนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะคะแนนยกบุรพาสสมณิชนบุรีนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าในศึกมวยดีวิถีไทยแห่งนี้นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้1ฝ่ายแล้วก็ชนะไป2ฝ่ายนะครับแต่ก็มีหายไปอยู่ช่วงนึงนะครับประมาณ5 เดือนนะครับก็ไป ร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับในกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะครับให้กับต้นสังกัดนะครับก็ถือว่าเคลื่อนไหวร่างกายในรูปแบบมวยไทยสมัครเล่นมานะครับแต่ก็ร่างกายก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ากลับมาอีกไฟหนึ่งในไฟล่าสุดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะคะแนนยกบุรพามาที่ เวทีจิตเมืองนนท์นะครับในไฟล่าสุดนะครับก็ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่านะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับบวกกับชื่อมวยกระดูกมวยผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับอายุ 28 ปีแล้วนะครับชกมวยมาก่อนนะครับชื่อมวยดูมาก่อนครับแต่ว่าวันนี้สรีระส่วนสูงนี่เป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงสายนครค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสายนครชื่อมวยมาที่หลังนะครับแต่ว่าวันนี้สรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับ แต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยดูดีกว่านะครับบวกกับ ฟอร์มการชกก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่นน้องอย่างสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับหรือว่าสิทธิ์คุณมะส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยเกียรตินครชนนะครับหรือว่าทอพัน49นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับคริส CK มวยไทยนะครับพิกัด136ปอนด์ต่อ137ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย136ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย137นะครับฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย 21 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอกัมปนาทนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับบวกกับร่างกายก็ดูไม่ค่อยดีด้วยนะครับ3ไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วมีแพ้คะแนนฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับในศึกจ้าวมวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนพร้อมรบพักยก TH ในศึกจ้าวมวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นพักพร้อมรบมาเข้าเวรแทนด้วยการเตรียมตัวเป็นรองนะครับแต่ว่าทางด้านเพชรสีคิ้วก็พ่ายคะแนนให้กับพร้อมรบไปนะครับ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วต้องบอกว่าแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับดูฟอร์มไม่ค่อยดีช่วงหลังก็ดูว่าร่างกายไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัย 21 ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรตินครชนมิตรสักวันนะครับมีคุณสมชายสำนักบกนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงดักเตะดักแทงขวาคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ4ไฟหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ3ไฟล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยก็มีชนะคะแนนป๊อปอายสิทธิ์ป่าอ้วนนะครับที่แม็กซ์พัทยานะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3อองลีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนบุญชัยตองขาวเชียงใหม่ในศึกจ้าวมวยดีวิถีไทยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับฟอร์มนี้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ3ไฟหลังสุดชนะรวดทางด้านฝ่ายน้ำเงิน3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงแพ้รวดเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนะครับกระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงจะดูมาก่อนนะครับก็ดูว่าปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ดีดูว่าร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอีก1ปอนด์ด้วยนะครับวันนี้ฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าฟอร์มการชกร่างกายดูดีกว่าได้เปรียบน้ำหนักอีก1ปอนด์นะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยเกียรตินครชนนะครับฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่าวันนี้ชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าได้น้ำหนักอีก1ปอนด์นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับที่ช่วงหลังๆฟอร์มไม่ดีร่างกายไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยเกียรตินครชนครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับหรือว่าเข็มเหล็กกล้าทีเด็ด99นะครับพิกัด116 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสมิงเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 17 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับมีครูประหยัดชัยรำนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับฟอร์มสดร่างกายดีด้วยนะครับ3ไฟต์หลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงสมิงเดชมีชนะคะแนนหยกดำพุ่มพันม่วงในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่4นะครับยูโรฉลามศึกมวยไทยในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3ครับดูเอ็นผู้กององค์ตมในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับถอยไปประมาณ3ไฟต์หลังสุดนี่5ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสมิงเดชนะครับชนะรวดทั้ง5ไฟต์นะครับแล้วก็เป็นการน็อกไปถึง3นะครับแล้วก็ชนะคะแนนอีก2นะครับก็ถือว่าฟอร์มสดมากๆอาวุธหนักแรงต้นๆก็ถือว่าอันตรายเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้าพยัคฆ์นะครับเป็นนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาววัย19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมีทางด้านเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเจาะยางรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกกาสวนนะครับ3ไฟต์หลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้คะแนนสอนศึกกกัมปนาทนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่3นะครับสั่งลบชอไกรเนตรในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดที่แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนก้องนภา BCK ยิมนะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟต์นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนะครับฟอร์มการชกของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ5ไฟต์หลังสุดชนะรวดทั้ง5ไฟต์น็อกไป3ชนะคะแนน2นะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์มวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะประสบการณ์มวยเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาแล้วประมาณ50กว่าไฟต์นะครับส่วนฝ่ายแดงนะครับสมิงเดช ชกไว้ไม่เกิน30ไฟต์เท่านั้นเองนะครับประสบการณ์ชกมวยไทยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มการชกของทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับ3ไฟต์หลังสุด5ไฟต์หลังสุดชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกไปถึง3เลยนะครับก็ดูว่าประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับ คู่นี้นะครับ ถ้าพูดถึงหลักเหลี่ยมมวยนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นนักชกจากสปป.ลาวนะครับยังไงคนลาวสปป.ลาวก็หลักเหลี่ยมความเป็นมวยไทยก็น่าจะดูเป็นรองคนไทยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสมิงเดชนี่เป็นนักชกจากประเทศไทยดูว่าหลักเหลี่ยมมวยไทยก็น่าจะดูดีกว่านะครับฟอร์มก็สดกว่าด้วยนะครับแต่ว่าประสบการณ์ชกมวยอาจจะดูเป็นรองครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่าฟอร์มสดกว่านะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ด้วยนะครับเข้าไปก่อนลุ้นกินเต็มได้เลยนะครับคู่นี้คู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการแก้มือล้างตากันนะครับ มาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าสจวิชิต8ริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับหรือว่าคนหลวงพุ่มพันธ์ม่วงนะครับพิกัด158ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้านี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัย 25 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับ เป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับบูดุดันนะครับดีกีไม่ธรรมดานะครับล่าสุดนี้แชมป์มวยรอบ Global House กลางปีล่าสุดเลยนะครับ3ไฟล์ล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ชนะคะแนนอัสซันวาดานิรัสนะครับในที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์นะครับเป็นอัสซันนี่ก็เป็นนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพื่อไทยพอพนมพรนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์นะครับล่าสุดนะครับชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับ Global House กลางปีนะครับก็เบียดเอาชนะคะแนนรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์มานะครับแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบ Global House กลางปีมาครองได้สำเร็จนะครับพร้อมกับเงินรางวัลชนะเลิศ 60,000 บาทด้วยนะครับ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 28 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับมีทางด้านผู้ชงกิจขยันหรือว่าหมาน้อยอุดรครับเป็นคนดูแลนะครับมีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเขาในเหนียวเปิดเกมสาดแข้งแรงนะครับคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันเลยนะครับ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับกาเบียนเปไลล่านะครับนักชกจากประเทศบราซิลนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนโอมา เซเมตนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับเป็นนักชกจากประเทศตุรกีนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์แล้วก็เดินหน้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบ Global House กลางปีนะครับก็ไปพลาดท่าพ่ายคะแนนให้กับเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์นะครับแล้วก็ไม่ได้แชมป์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์เช่นเดียวกันนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้พลิกสถิตินะครับเคยพบกันมาแล้ว1ไฟต์ในไฟต์ล่าสุดเลยนะครับวันนั้นเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบ Global House กลางปีด้วยนะครับชิงแชมป์แล้วก็เงินรางวัล 60,000 บาทด้วยนะครับก็ถือว่าชกกันได้สนุกคู่ขี้สูสีเบียดกันไปเบียดกันมาเลยนะครับก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้ามีตำหนิที่แผลแตกด้วยนะครับแต่ว่าอาศัยลูกขยันนะครับเดินต่อยหมัดฟันศอกเตะขานะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ว่าอาศัยลูกขยันนะครับส่วนไฟทางด้านรุ่งรัตน์นะครับเป็นประเภท วางแข้งซ้ายดักออกแข้งซ้ายแรงๆเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับเน้นความชัดเจนนะครับก็เบียดกันสนุกคู่ขี้สูสีนะครับสุดท้ายนะครับจบ3ยกนะครับกรรมการให้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวชนะไปแบบ2-1 เสียงครับชนะไปแบบบุดหวิดนะครับ2-1 เสียงนะครับวันนั้นก็ทางด้านเพชรสายฟ้าได้ลูกขยันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายทางรุ่งรัตน์ได้ลูกชัดเจนลูกเหนียวแน่นนะครับลูกหนักหน่วงรุนแรงนะครับกรรมการที่เวทีลุมพินีก็ชอบลูกขยันนะครับจึงให้ทางด้านเพชรสายฟ้าเบียดชนะคะแนนรุ่งรัตน์ไปในไฟล่าสุดแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบไปของนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์นะครับซึ่งดูว่าความชัดเจนนะครับเวทีคนละเวที มัน เวทีที่เวทีลุมพินีนะครับที่ชกกันที่ล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับดูว่าไม่มีราคาบนล็อก มากดดันนะครับทำให้กรรมการจึงมองตามอาวุธแล้วก็ให้ลูกขยันชนะไปนะครับแต่พอมาชกที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้ผมดูว่ามีราคาบนล็อกคอยกำกับอยู่นะครับวันนั้นถ้ามีราคาบนล็อกกำกับนะครับผมดูว่ารุ่งรัตน์อาจจะเป็นฝ่ายพลิกชนะก็ได้นะครับเพราะว่าทางด้านเพชรสายฟ้ามีตำหนิมีแผลแตกครับแต่พอไม่มีราคากำกับนะครับ เกมการชกก็ทำให้กรรมการมองไปที่ลูกขยันนะครับวันนี้มาแก้มือที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับมีเวทีมีราคากำกับอยู่ที่มุมนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายทางด้านรุ่งรัตน์นะครับดูว่าอาวุธชัดเจนหนักหน่วงรุนแรงกว่าซึ่งดูว่ากรรมการน่าจะชอบมากกว่านะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับชอบความชัดชอบความลูกหนักลูกชัดเจนลูกแรงนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะสั้นกว่าแต่ว่าชื่อมวยน่าจะช่วยได้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือคู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยเกียรตินครชนนะครับชื่อมวยมาที่หลังแต่ว่าฟอร์มสดกว่าฟอร์มที่สวนทางกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแถมวันนี้ได้น้ำหนักอีก1ปอนด์ด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรธงชัยเกียรตินครชน คู่ที่3รองคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับมวยไทยหลักเหลี่ยมความเป็นมวยไทยน่าจะดูดีกว่าฟอร์มสดกว่าด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับดูว่า ความหนักหน่วงความรุนแรงอาวุธชัดเจนกว่าครับวันนี้น่าจะแก้มือได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ